ค่ะก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็ชื่อไมค์เนาะวันนี้จะมา cover เพลงรถของเล่น ก็หลังจากที่หนึ่งเดือนที่แล้วได้ cover เพลงคือเธอเท่านั้นไป เนาะก็วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งเพราะว่าไม่มีอะไรทำแล้วมันว่าง มันบวกกับพอดีช่วงปิดเทอม ก็เลยมา cover ให้เพื่อนๆฟังกันดีกว่า ก็ไม่ต้องซีเรียสกับการฟังเพลงของไมค์นะ เพราะว่าเสียงมันก็ไม่ได้เพราะอะไรหรอก เพราะว่าที่เอาลงเพราะว่างมากกว่า ยังไงก็ไปฟังกันเลยเนาะ พ่อคะพอจำได้ไหมในวันที่ฉันยังเป็นเด็ก กับรถคันเล็กคันโปรดนั้น สุขใจอยู่บนถนนที่มีในจินตนาการ แค่ไขลานและให้วิ่งไป จนวันที่เห็นเพื่อนมีคันใหม่ เป็นรถที่วิ่งไกล และเร็วกว่าพ่อจำได้ไหมฉันทำไงวันนั้นเพื่อของที่ฉันปรารถนาฉันร้องฉันงอแงจนกว่าพ่อตามใจมันแค่ทำน้ำตาให้ไหลแค่ร้องไห้ดังๆเท่านั้นก็ได้ทุกอย่างที่ต้องการ ได้มีรถของเล่นที่เหมือนกับเพื่อนเขามีกัน ก็รู้พอทนไม่นานที่เห็นฉันเสียใจ ผ่านมาก็เริ่มสงสัยว่าตัวกับใจมันโตเกินวัยหรือเปล่า นี่คือเงาหรือใจมันใหญ่ไป พอค่ะเพราะว่าความรักนั้นมาเติมเต็มที่ว่างในใจ อยากรู้มีใครที่ไหนหรือเปล่า แต่เมื่อได้เห็นเพื่อนเขารักกัน อย่างนั้นฉันควรจะ ยินดีให้แต่ว่าปัญหาเพราะว่าเธอคนนั้นฉันรักของฉันอยู่มากมายแล้วฉันต้องทำยังไงให้เขาทิ้งกันมันต้องใช้น้ำตาแค่ไหนต้องร้องไห้กี่ครั้ง ให้เขาและเธอทิ้งขว้างความรักแล้วเลิกราให้เธอเห็นว่ารักของฉันให้เธอได้มากกว่า ต้องใช้สักกี่น้ำตาให้เธอเห็นใจ ที่เคยบอกว่าให้รักใครไป สุดท้ายจะได้เหมือนกันกลับคืนมาโอ้ แต่เอาจริงๆเหมือนมันมีราคา ที่บางทีถึงใจก็ไม่มีความหมายทุ่มเทเท่าไรเธอไม่ยอมขายแล้วฉันต้องทำยังไงพอช่วยฉันที บอกได้ไหม ว่ามันต้องใช้น้ำตาแค่ไหนต้องร้องไห้กี่ครั้ง ให้เขาแล้วเธอทิ้งความความรักแล้วเลิกราให้เธอเห็นว่ารักของฉันให้เธอดีมากกว่า ต้องใช้สักกี่น้ำตาให้เธอเห็นใจ มันต้องใช้ น้ำตา แค่ไหน ให้เขาแล้วเธอทิ้งความความรักแล้วเลิกราให้เธอเห็นว่ารักของฉันให้เธอดีมากกว่า ต้องใช้สักกี่น้ำตาให้เธอเห็นใจ ต้องร้องจนหมดน้ำตาเธอคงมีเห็นใจ สุดท้ายมันคือราคา ที่เธอไม่สนใจ ค่ะก็จบไปแล้วกับรถของเล่นเนาะก็บอกแล้วไม่ต้องไปซีเรียสกับการฟังเพราะว่าเสียงไม่ได้ดี อีกอย่างคือเป็นหวัด เสียงมันก็เลยแปลกๆเนาะ ก็โทษทีนะเมื่อกี้มันมีเสียงไลน์เสียงไลน์มันดังพอดีเลย ก็ลืมปิดเสียงยังไงก็ เดี๋ยวถ้าใครที่แบบอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวใครที่แบบอยากติดตามต่อในเฟซใน ไลน์ ไอ จี เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ใต้คลิปแล้วกัน ก็ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะ เดี๋ยวมาร้องให้ฟังใหม่ บ๊ายบาย